สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะ คลิปนี้เรามาดูความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู ประจำช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนะคะ มาดูกันว่าความรักของคนธาตุไฟเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเปิ้ลสามารถเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้ค่ะ ว่าคุณอยู่ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตามแบบสากลหรือเปล่า ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลยค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นแบบไทยเนอะลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดดูแล้วมันไม่สาแก่ใจเนอะจะดูแบบไทยเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ หรือถ้าเกิดคุณรู้เวลาเป๊ะๆเปิ้ลแนะนำให้หาลัคนานะ ช่องเปิ้ลจะเน้นวันเกิดกับลัคนาสองอย่าง ส่วนถ้าเกิดจะดูราศีตามไทย หรือว่าดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้มีสี่สำรับค่ะ Character Motion Cards นะ Tarot ค่ะ Love Story Oracle แล้วก็ไพ่คู่บุญ ตอนแรกอะคลิปที่แล้วเราทำไพ่ของราศีธาตุอ่าธาตุลม เอ้ยธาตุธาตุดินเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะมีใครเข้ามาดูในนี้หรือเปล่านะ เปิ้ลลืมใช้ Character Motion Cards ไป ขออภัยด้วย แต่ก็เลยไปเลยเนาะ เป็นคลิปแรกก็อย่างนี้อาจจะเบลอเล็กน้อยอะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Energy ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะ ขอดูหน่อยค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ พลังงานความรักจะเป็นยังไงเอ่ย เก็บรักษาไว้ได้อาเหมือนหมกมุ่นในเรื่องของการทำมาหากินป่ะ กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บทรัพย์สมบัติแบบนี้ก็ได้ หรือมันอาจจะหมายถึงสมมุติสมบัติตรงเนี้ยหมายถึงความรัก หมายถึงการหวงแหนก็เป็นไปได้ค่ะว่ามันอาจจะมีการไปเจอเจอความหึงหวง คนขี้หึงอะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะแต่มันเทไปในการของการแบบมุ่งมั่นทำมาหากินซะมากกว่าอะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนธาตุไฟใบนี้จะเกี่ยวข้องกับคุณอย่างไรบ้างนะ เรามาเริ่มต้นกันที่ Character Motion Cards ค่ะ รอบนี้เราจะไม่ลืมแล้ว ราศีธาตุที่แบบทำธาตุแรกส่วนใหญ่ก็จะเบลอๆนิดหน่อย เปิ้ลเคยลืมทำไปประมาณสองรอบแล้วนะเนี่ย มา Character Motion Cards ค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของคนธาตุไฟในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเนอะถ้าไม่ใช่ energy ของคุณก็จะเป็นคนที่คุณต้องดิวด้วยแฟนคุณคนรักของคุณ หรือว่าถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนคุณเจ้านายคุณพ่อแม่พี่น้องแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มา นักวิชาการ มีแผลเป็น รักนวลสงวนตัว เป็นที่ปรึกษาผู้ฟังที่ดี พูดน้อยค่ะ แล้วก็พูดจาดีมีวาทศิลป์เหมือนมุ่งมั่นในเรื่องของการงานเนอะ สังเกตไหม การพูดจาค่อนข้างจะดีนะ แต่คุณอาจจะสนุสงวนท่าทีใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ไอ้รักนวลสงวนตัว อาจจะหมายถึงว่าเออเราเก็บเนื้อเก็บตัวก็ได้ หรือหมายถึงว่าเราอาจจะไม่แสดงออกถึงอารมณ์ความรู้สึกมากมายนัก เพราะว่าพูดน้อย แล้วก็ถ้าจะพูดเนี่ยก็จะพูดในเชิงที่แบบ ไว้ตัวนิดนึงอะไรเงี้ย เป็นผู้ฟังซะมากกว่าที่จะเป็นคนพูดเนาะ แล้วก็ดูแบบไปในเชิงของการทำมาหากินมากกว่าไหม อาจจะเป็นเพราะว่า เอ้ย เราอาจจะเคยมีแผล เจ็บปวดความรักมา ไม่อยากชวนทะเลาะอะไรก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดอะไรที่ดูเป็นเหตุเป็นผล เป็นจริงเป็นจัง แล้วก็เกี่ยวข้องกับการงานซะมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น energy ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ย เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะดูมีความจริงจังมากขึ้น แล้วก็คิดก่อนพูดมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ดูแบบดูดูน่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ไม่ชวนทะเลาะกับใคร <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากทะเลาะแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าแต่ละสถานะจะเป็นยังไงบ้างนะ เริ่มต้นที่คนโสด จะโสดสนิทเลยก็ได้ หรือโสดแบบกิ๊กกิ๊กกักกักแอบชอบมีคนคุยก็ได้เช่นกัน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า energy ของคนโสดธาตุไฟจะเป็นยังไงบ้าง เมษสิงห์ธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังมีนาคมนะคะ คนธาตุไฟมา หนึ่งถ้วย ว้าว ควีนดาบ สามเหรียญ Lovers ว้าว เด็กถือดาบแล้วก็เดทอะมา ตอนแรกนึกว่าจะไปมัวแต่หมกมุ่นแต่การทำมาหากินเนอะ เพราะมันมีขึ้นมาใบแรกเป็นหนึ่งถ้วย แปลว่าถ้าคุณโสดสนิทนะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอเจอมิตรภาพใหม่ๆ กัลยาณมิตรใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาได้ อาจจะมาจากเพื่อนฝูงแนะนำ หรือว่าเป็นเพื่อน หรือว่าเป็นคนในที่ทำงาน ที่เรียน หรือว่าเขาเรียกอะไรอะ ลูกค้าอะไรเงี้ยได้ เจ้านาย เพื่อนในที่ทำงาน อะไรใดๆที่มันเกี่ยวข้องกับมีบุคคลที่สามในการนำพาเนาะ หรืออาจจะไปเจอเจอกันจากแอปพลิเคชัน หรือว่าออนไลน์ก็ได้ แต่ดูเหมือนมีคุณมีกำแพงนิดนึงเนาะ ถือดาบขึ้นมาแบบนี้แปลว่าเราอาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบค่อยๆดูไปก่อน บางทีเพื่อนอ่ะ อาจจะพยายามจะมาแนะนำให้เราก็ได้ เพราะเราอาจจะเพิ่งจบความผิดหวังอะไรมา เพราะใต้สำรับเป็นเดทเนาะ แบบเจ็บปวดผิดหวังอะไรมา แล้วเพื่อนฝูงคนที่รักเราเนี่ยก็อาจจะเหมือนแบบพยายามจะเป็นแม่สื่อแม่ชักก็ได้ อ่า พยายามจะนักชักชวน อ่า ให้เราได้รู้จักใครบางคนก็ได้ รวมถึงก็อาจจะเหมือนตัวเราเองก็ได้เนาะ ที่พอเราจบความสัมพันธ์มาแล้วก็เหมือนอยากจะมีเพื่อนคุยเนาะ เปิ้ลมองว่ามันจะเป็นการเรียนรู้ทำความรู้จักนะ แต่ในใจลึกๆอ่ะ มันก็เหมือนยังมีกำแพงเล็กๆ เหมือนกับว่าเออก็คุยได้นะ แต่ไม่รีบอะไรประมาณนี้ มี lovers ขึ้นมาด้วยเป็นไปได้ค่ะ ว่าจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการที่คนแนะนำเจอเองจากแอปพลิเคชันหรือใดๆ แต่มันจะเป็นการค่อยเป็นค่อยไป รวมถึงบางคนเนี่ย ถ้าเกิดใครรอคนเก่านะ ต้องบอกก่อนว่าต้องเฉพาะคนที่รอนะ ก็มีแนวโน้มค่ะที่เราจะรู้สึก อ่ามีโอกาสได้พูดคุย กลับมาพูดคุยกัน เริ่มต้นกันใหม่ก็ได้ แต่ว่ามันยังไม่เห็นเนาะว่ามันจะไปเริ่มต้นในทิศทางไหน แต่ก็มีโอกาสที่คนเก่าๆที่เคยคุยจะมีการวนกลับมาแฟนเก่ากลับมาทักทายพูดคุย แต่ว่าอย่างที่บอกพอมันเป็นคนเก่าเนาะมันมีความหวาดระแวงมีความแบบเนี่ยถือดาบขึ้นมาป้องกันตัวแปลว่าไม่แน่ใจว่ากลับมามันจะดีไหมหรือว่ามันจะแย่เหมือนเดิมไหมหรือมันจะอะไรยังไง เพราะฉะนั้นแนะนำเลยค่ะว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบเนาะไอ้อันเนี้ย รักษาไว้ได้เนี่ยมันอาจจะหมายถึงคนเก่าๆที่เรายังอยากได้อยู่ก็มีโอกาสวนกลับมา หรือตัวเราเองก็มีความรักตัวเองมากขึ้นแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้น คนโสดธาตุไฟนะเป็นได้สองเคส คือถ้าโสด โสดแบบไม่เอาคนเก่าแล้วหรือโสดสนิทเลยก็มีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนเข้ามาจากหน้าที่การงานเพื่อนฝูงแนะนำ การเรียนหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆก็เป็นไปได้มีมีตรงกลางนะปัจจัยในการนำพาหรือแม่สื่อแม่ชักอะไรแบบเนี้ยก็ได้หรือถ้าเกิดใครรอคนเก่าก็มีแนวโน้มว่าจะมีการวนกลับมาพูดคุยกันนะอ่ะก็แล้วแต่เราเนาะเปิ้ลมองว่า energy คือมันดีอะเนาะเพราะมีทั้งหนึ่งถ้วยทั้ง The Lovers แปลว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะอ่ะมาหนึ่งใบค่ะ Love Story Oracle ให้คนโสดธาตุไฟ ไพ่อยากบอกคุณว่า Mystery อ่ะมันอาจจะมีความแบบยังไม่แน่ใจหรือว่าถ้าเพิ่งเริ่มต้นสานสัมพันธ์นะมันอาจจะมีแนวโน้มของการที่แบบอาจจะยังไม่เปิดเผยเนาะคือแบบคุยค่อยๆคุยกันไปยังไม่อยากบอกให้โลกรู้เพราะกลัวแบบกลัวว่ามันจะแบบไปกันรอดไหมหรือมันจะดีจริงไหมอ่ะก็เป็นไปได้หรือถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมามันยังมีความไม่ไว้วางใจเนาะไอ้ mystery ตรงเนี้ยคืออาจจะมีใครยังใส่หน้ากากใส่กันอยู่คือตัวเราเองอาจจะอยากคืนดีกับเขาอยากจะแบบรักเขาแต่ก็ยังนิ่งๆเก่งๆอยู่ก็เป็นไปได้ไอ้ mystery ในที่นี้จะเป็นตัวคุณหรือตัวอีกคนนึงก็ได้นะคือบางทีพอมีคนเข้ามาจริงๆเราชอบเขาแหละเนาะเพราะมีหนึ่งถ้วยกับ The Lovers แต่ว่าเราภายนอกเราก็ถือดาบอะเหมือนแบบไม่ฉันยังไม่แสดงออกให้เธอรู้นะว่าฉันชอบอ่ะก็เป็นไปได้หรือคนที่เข้ามาก็ได้เหมือนกันอาจจะเข้ามาในทีท่าของการเป็นเพื่อนก่อนยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าชอบมากมายแค่ไหนแต่ว่าอย่างที่เปิ้ลบอกอะ energy มันไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในช่วงจังหวะเนี้ยมันจะมีความรู้สึก เป็นความรักเนาะคือมากกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก็ลองดูว่าถ้าเจอก็ยินดีด้วยแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปเพราะเปิ้ลเห็นว่า energy ของคุณมันยังมีความหลอนๆหรือว่ามีความไม่ไว้วางใจเท่าไหร่อยู่อ่ะก็ค่อยเป็นค่อยไปเนอะแต่ว่าน่าจะดีอ่ะใช้คำนี้แล้วกันยังไงก็ไว้มาดูอีกครึ่งเดือนหลังอ่ะครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษาเนาะอีกสิบห้าวันมาดูกันว่า energy จะเป็นยังไงอ่ะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะคะความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมหรือว่าสิบห้าวันหลังของมีนาคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเรามาลองดู คนธาตุไฟนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์จะพัฒนาไหมไหนดูซิ อัศวินเหรียญนิ่งเชีย อัศวินถ้วย เด็กถือไม้ อุ้ยทำไมคนเยอะจัง หกดาบ The Tower แล้วก็สองถ้วย อ่า โอเค ถ้าเกิดเป็นคนคุยมันยังมี energy ของความรักอยู่นะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันน่าจะมีคนเยอะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ หมายความว่าอาจจะยังเป็นคนคุยคุยกันอยู่ แล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาพูดคุยมากมายก็ได้ แต่ว่าเราก็อาจจะเหมือนตามหาคนที่เราชอบอยู่ หรือว่ามีอยู่ในใจอยู่แล้วเนาะ ว่ามีอยู่คนนึงแหละที่เราชอบมากๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อาจจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้ที่มันมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ หรือในชีวิตอะเยอะ อาจจะด้วยหน้าที่การงานด้วยคนรอบตัวหรืออะไรก็ได้ เข้ามาทำให้ความสัมพันธ์มันค่อยเป็นค่อยไปเนาะ แต่ Tower ขึ้นมาเนี่ยระมัดระวังบุคคลอื่น บางทีมันไม่ได้เป็นคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ในเชิงแบบ ต้องมาเลือกอะแต่มันเหมือนกับว่ามีคนเข้ามายุ่งวุ่นวายในความสัมพันธ์ของเราเยอะก็ได้อะเพราะฉะนั้นระมัดระวัง The Tower คืออาจจะมาทำให้เราสองคนแตกกันทะเลาะกันอะไรอย่างงี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรารักกันจริงๆเนี่ย อ่าคนอื่นจะทำอะไรเราไม่ได้แต่ว่าให้เรามีสติก็แล้วกันเนาะอย่าไปแบบไปฟังคนอื่นเยอะหรือว่าอย่าไปอย่าไปหุนหันพลันแล่นหรือใช้อารมณ์ให้เรามีสติความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไปเนาะแล้วมันจะไปต่อได้ถ้าเราไม่ได้ฟังคนอื่นเปิ้ลเชื่อค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะค่อยเป็นค่อยไปถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มันผูกโยงกันด้วยความรักเพราะเปิ้ลมองว่าเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ดีนะอัศวินเหรียญอัศวินถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้คือมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นก็ได้ถ้ามันไม่ได้มีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์หรือว่ามาวุ่นวายคือความสัมพันธ์เนี้ยต้องค่อยเป็นค่อยไปมันมีทั้งความรักมีทั้ง passion แล้วก็ความมั่นคงถ้าไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเดี๋ยวมันจะค่อยเป็นค่อยไปเองนะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีบุคคลอื่นหรือคนที่เข้ามาวุ่นวายเยอะอะไรเงี้ยมีสติและระมัดระวังให้ดีใช้ความรักเราเป็นตัวผูกโยงไว้แล้วมันจะปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้รักกันมากพอมันเป็นไปได้ค่ะว่ามันก็มีเสน่ห์เนาะไม่เราก็เขาแล้วมันก็มีคนอื่นเข้ามาทำให้เราเหมือนแบบอาจจะแบบ เขาเรียกนะลังเลหรือว่าแบบเปลี่ยนใจอะไรแบบเนี้ยก็เป็นไปได้ก็ค่อยๆดูไปค่ะเพราะเป็นคนคุยมันก็ไม่ผิดเนาะที่เราจะแบบมีคนเข้ามาให้เราเป็น choice หรือเลือกได้เพิ่มขึ้นอ่ะเพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยยังยังไม่ได้เห็นความมั่นคงขนาดนั้นแต่เราต้องถามตัวเองค่ะว่าเรารักใครกันแน่ความรักของเราคืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ มา Love Story Oracle หนึ่งใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะธาตุไฟค่ะ มา Control อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะ control อีกคนนึงก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูดีๆเนาะว่าความสัมพันธ์นี้ เปิ้ลคิดว่ามันจะ toxic นะ ถ้าเกิดว่ามันมีคนอยาก control กันและกันนะ แต่ถ้าเกิดเราค่อยเป็นค่อยไป เราไม่ควบคุมสถานการณ์ เราไม่ได้อยากจะแบบให้ความสัมพันธ์มันเร่งรีบจนเกินไปอ่ะ และก็ไม่ได้ควบคุมความสัมพันธ์เนอะ ให้ความสัมพันธ์มันไหลๆ ค่อยเป็นค่อยไป มันจะไปต่อได้นะ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำละกัน เพราะว่าไพ่มันเหมือนกับว่าเร็วไม่ได้เนาะ ถ้าเร็วแล้วมันจะมีปัญหา มันเหมือนจะแบบทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าจะจบความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้นะ ต่อมาคนมีคู่บ้างค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน เป็นแฟนกันแต่งงานแล้วนะคะ คนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ ครึ่งเดือนหลังมีนาคมจะเป็นยังไงบ้างไหนดูซิ ธาตุไฟ คิงไม้ สิบเหรียญ อ่า ดีนะ สิบไม้ โอ้โห สิบเหรียญ สิบไม้ ไฮโลแฟน สิบดาบ เดอะฟูโห ยังไงคะเนี่ย คนมีคู่ คือสิบ สิบ สิบเลยอะ สิบเหรียญ สิบไม้ สิบดาบ อืม นะ อือหือ <laughs> อ่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าแยกเคสก่อน ถ้าความสัมพันธ์ของคุณรักกันดีมั่นคง เปิ้ลคิดว่ามันน่าจะเป็นการที่เราสนใจในเรื่องของการทำมาหากินทำงานมีภาระความรับผิดชอบ อยากจะสร้างความมั่งคั่งมั่นคง อ่ะ บางคนเหมือนเตรียมตัวแต่งงาน อ่ะ ก็จะมีการเก็บตรงเก็บตังอะไรว่าไป หรือถ้าแต่งงานกันมานานแล้ว หรือคบกันมานานแล้วเนี่ย มันเหมือนมีความ เขาเรียกนะ มันไม่ค่อยมีความหวานเนาะ เนี่ยมันไม่มีไพ่ถ้วยเลย มันมีแต่ความแบบเครียดความกังวลทำงานสร้างความมั่นคงมีภาระความรับผิดชอบอะไรเยอะอะไรเงี้ย แล้วมันก็อาจจะมีความเหนื่อย ถ้าความรักของคุณดีอยู่ก็แนะนำว่าพากันไปเที่ยวหรือว่าหาเวลาพักผ่อนบ้าง มีเวลาร่วมกันบ้างเนาะ ไม่งั้นมันจะตึงเกินไป มันจะกลายเป็นเหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนเนาะ ทั้งที่จริงๆคนธาตุไฟ โอเค คุณเป็นคน workaholic แหละ คุณเป็นคนบ้างานแหละ แต่ว่าจริงๆคุณก็เป็นคนชอบเที่ยวชอบสีสันในชีวิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือคนคนธาตุไฟมันจะเป็นพวกประมาณว่า work hard play harder อะเนาะ แบบทำงานหนักแต่ว่าก็เที่ยวหนักกว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิด energy มันเหมือนแบบต่างคนต่างมุ่งมั่นทำมาหากินแล้วมันตึงแล้วมันความรับผิดชอบมันเยอะ แล้วจนมันแบบมันกลายเป็นว่ามันไม่มีความสุขอะก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นก็สมดุลให้ดีเนาะ ถ้าไปเที่ยวด้วยกันบ้างมันจะโอเคขึ้น แล้วก็พักผ่อนบ้างค่ะ เพราะว่าบางคนทำงานหนักจน overload เกินไปแล้วก็เจ็บป่วยได้ง่าย อันนี้พูดถึงคนที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์เนาะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ความตึง ความแบบไม่สวีทหวาน ความแบบไม่มี ไม่มีเหมือน เหมือนเวลาเราปลูกต้นไม้แล้วมันไม่ได้รดน้ำอะ มันก็จะแห้งๆ นึกออกปะ คือมันอาจจะไม่ตายนะ แต่มันจะแห้งๆ มันจะดูแบบไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรดน้ำพรวนดินกันบ้าง แล้วมันจะทำให้ความรักกลับมาแช่มชื่นได้นะ อันนี้คือเป็นคำแนะนำละกัน แต่บางคนบางคู่คือความสัมพันธ์อะ มันระหองระแหงมันมีปัญหา คืออยู่กันไปแบบ มันแห้งเหี่ยวมันไม่ได้มีความรักแต่มันอาจจะอยู่กันไปเพราะภาระความรับผิดชอบความเป็นครอบครัวความจำเป็นหรือความแบบเพราะเรารับผิดชอบก็เป็นแฟนกันแล้วเป็นคู่กันแล้วก็เลยต้องไปต่อแบบนี้ทั้งทั้งจริงๆคืออยากจะได้อิสระมากๆก็เป็นไปได้แต่เปิ้ลไม่ได้เห็นนะว่าอ่าคุณจะตัดสินใจจบหรือไม่จบหรือจะยังไงกับความสัมพันธ์มันก็เหมือนกับว่ายังคงไปต่อในความสัมพันธ์แต่ว่ามันจะเป็น energy ของความแบบอยู่เพราะรับผิดชอบอะแต่มันไม่ได้อยู่เพราะความรัก ก็แนะนำค่ะว่าลองคิดดีๆว่าอ่ามันมันมันเขาเลยนะเราควรจะยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไหมถ้ามัน toxic หรือว่ามันมันไม่ได้มีความสุขอะเราอาจจะตัดสินใจบางอย่างหรือว่าถ้าเกิดเราอยู่แล้วเราไม่ได้ทุกข์ทรมานจนเกินไปแล้วมันยังมีข้อดีในความสัมพันธ์คุณอยากจะไปต่อมันก็ได้ไงแต่ว่าจากไพ่เนี่ยมันเห็นว่ามันเป็นความรับผิดชอบมันเป็นความมั่นคงมันเป็นสักอย่างหนึ่งทั้งที่จริงๆแล้วมันคือเราไม่ได้มีความสุขแล้วอะไรอย่างงี้เนาะอยากหลุดพ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เปิ้ลก็เข้าใจค่ะว่าด้วย energy บางอย่างหรือข้อผูกพันบางอย่างมันบางทีมันมีการแบบผูกพันในเชิงเอกสารในเชิงทำธุรกิจร่วมกันใดๆก็ตามมันเลยทำให้ไม่สามารถเหมือนแยกได้ง่ายขนาดนั้นอ่ะก็เป็นกำลังใจให้เนาะเพราะมันมองว่าทั้งเหนื่อยทั้งแบบไม่มีคือมันแห้งอ่ะมันแห้งเหี่ยวมากเลยอาจจะต้องหาอะไรทำที่ทำให้เรามีความสุขหรือผ่อนคลายมากขึ้นก็ได้เนอะถ้าเกิดเราไม่สามารถแก้ปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้อาจจะต้องไปหาอะไรทำหรือหากิจกรรมอะไรหรืออะไรเงี้ยที่ทำให้เราผ่อนคลายหรือว่าสดชื่นมากขึ้นก็น่าจะช่วยได้นะอ่ะเป็นกำลังใจให้คนความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่มีแฟนแล้วเนอะอ่ะมาหนึ่งใบค่ะ Romance Angel อ่ะ Love Story Oracle ค่ะขออภัยให้กับคนมีคู่เนาะ Commitment เนี่ยเห็นปะคือคุณมีความรับผิดชอบคุณมีความผูกพันอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีความรักอยู่มันจะยังไปต่อแบบสบายๆแค่ว่าอาจจะต้องพักเนาะอาจจะไม่ตึงเกินไปในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความรับผิดชอบหาเวลาไปเที่ยวด้วยกันมันก็จะกลับมาสดใสมุ้งมิ้งแต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่กันด้วย commitment อย่างเดียวมันเหมือนกลายเป็นว่ามันเหมือนอยู่กันเป็นเพื่อนเนาะอยู่เพราะภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เห็นว่าคุณจะเลิกกันหรอกเนาะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเราอาจจะต้องหาทางออกทางอื่นก็ได้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าทางนี้เรายังเรายังรู้สึกว่ามันมีเหตุผลอันสมควรในการที่ต้องไปต่อเนาะเราก็อาจจะต้องหาอะไรที่มันเติมเติมเติมอะไรในให้หัวใจเราบ้างอะไม่งั้นเปิ้ลรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตายด้านแห้งเหี่ยวมากเลยนะอะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ความรักมันดูแบบอยู่กันเพราะหน้าที่ก็แล้วกันนะคะโอเคประมาณนี้ค่ะสำหรับคนธาตุไฟนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามารับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้กด Super Thanks เป็นกำลังใจได้หรือถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาสอบถามพูดคุยจองคิวกันได้เช่นกันวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ